สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกครั้ง เราจะพาเพื่อนๆมาลองวิ่งเส้นทางสำรวจเส้นทาง จากแม่แจ่มมายังดอยอินทนนท์นะครับ เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางลัดจะบอกว่าลัดก็ได้นะครับ แล้วก็มีความยากอยู่ในระดับพอสมควรนะครับ เส้นทางนี้เพื่อนๆจะได้ใช้บ่อยตอน เดือน สิบเอ็ด ถ้าจะไปเที่ยวทุ่งดอกบัวตองนะครับ เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางลัดที่สุดนะครับ วิ่งจากเชียงใหม่ขึ้นดอยอินทนนท์ถึงด่านสองเลี้ยวซ้าย แล้วก็ไปออกแม่แจ่ม แล้วก็ต่อด้วยเส้น หนึ่งสองหกสาม ใช้เวลาสัก สาม ชั่วโมงกว่า สี่ ชั่วโมงก็ถึงนะครับ ในขณะที่ถ้าวิ่งเส้น หนึ่งศูนย์แปด เส้นอะไรนะพันกว่าโค้งนะครับ ต้องผ่านแม่เสลียงแม่ลาน้อยขุนยวม แล้วถึงจะเข้าไปที่ดอยแม่อูคอ อันนั้นค่อนข้างไกล แต่เส้นทางนั้นนะขับง่าย แต่เสียเวลานะครับ เส้นทางนี้จุดที่โหดๆยากๆผมว่าอยู่ตรงนี้แหละนะครับ จากอินทนนท์มาแม่แจ่ม แต่ครั้งนี้ผมจะพาเพื่อนๆวิ่งย้อน นะครับ จากแม่แจ่มมาอินทนนท์ซึ่งระดับความยากมันจะน้อยน้อยกว่านิดนึง เพราะว่า เป็นทางขึ้นเขาซะเยอะ แต่ ขาจากแม่แจ่มไปอินทนนท์เป็นทางขึ้นเขา ถ้าขาจากอินทนนท์มาแม่แจ่มมันจะเป็นทางลงเขา เดี๋ยวจะเป็นยังไงรอติดตามกันนะครับ แล้วก็รอบนี้ นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ละ ผมใช้ Honda City พัน Turbo นะครับ ภาพคลิปก็จากกล้องหน้ารถ Transcend ดี พี หนึ่งร้อย ดี พี หนึ่งร้อยสิบ สิ อ่ะ นะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับ ครับ ก็เริ่มกัน อันนี้ผมตัดมาสักสองคลิปนะครับ จะเป็นคลิปที่โหดๆหน่อย นะครับ ก็อันเนี้ย ออกจากแม่ตัวแม่แจ่มมาไม่ไกล ก็จะเป็นทางขึ้นเขา มันก็จะประมาณเนี้ย ช่วง ช่วงออกจากแม่แจ่มเนี่ย ถนนจะกว้าง อันนี้เขาขยายแล้วนะครับ สมัยก่อนก็แคบนิดเดียว อันนี้ขยายแล้วค่อนข้างกว้าง แต่ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ โค้งพับผ้า พับผ้านะครับ ก็ประมาณนี้ เอ่อ เทคนิคจริงๆขึ้นเขาแบบเนี้ยเราใส่ดีอย่างเดียวก็พอ หรือถ้ารถรุ่นเก่าสักนิดนึงมี โอ ดี off ก็ โอ ดี off ไว้นะครับ เพราะมันจะล็อกเกียร์ไม่ให้เปลี่ยนขึ้นเกียร์สูงสุดเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยหักศอกขึ้นขึ้นทางชัน จริงๆถ้าเร่งส่งได้ก็ก็เร่งเลย เพราะว่า ถ้าคุณขับช้าใช้รอบสูง รถมันจะระบายความร้อนไม่ทัน แล้วสิ่งที่คุณจะเจอก็คือ เครื่อง มันจะร้อน ถามว่ารู้ได้ยังไง ถ้าคุณติดเกจ โอ บี ดี คุณจะเห็นเลยครับว่า อุณหภูมิเนี่ย ถ้าขับช้าๆนะ อุณหภูมิจะขึ้นไประดับ ร้อยเก้าสิบร้อย แต่ถ้าคุณขับเร็วนิดนึง สัก หกสิบ ขึ้นไปเนี่ย ความร้อนก็จะต่ำ แต่ทั้งนี้มันก็จะมีเงื่อนไขอีกว่า เอ้ย ถ้ารถคุณเป็นรถเทอร์โบ อย่างคันเนี้ย City พันเทอร์โบ นะครับ แรงบิดดี ไม่ต้องเค้นรอบเลย สัก สองพัน สองพัน ไม่เกิน สองพันห้าร้อย รอบ สบายๆครับ รถมัน รถมันมีกำลังในการ ในการวิ่ง แต่ว่าโอเค ถ้าเป็นรถรุ่นเก่าหน่อย ไม่มีเทอร์โบ แล้วเครื่องเล็ก คุณต้องใช้ระดับ สามพันห้าร้อย สี่พัน รถถึงจะมีแรง ซึ่งอันนั้นแหละ ถ้าคุณไม่ขับเร็ว นะครับไม่ใช้ความเร็วสักนิดนึงความร้อนจะขึ้นพอความร้อนขึ้นเครื่องร้อนอ่ะเครื่องยังไม่พังหรอกสิ่งที่ตามมาก็คือเกียร์เพราะเกียร์เนี่ยมันใช้ น้ำจากเครื่องยนต์เนี่ยมาช่วยระบายความร้อนเอาน้ำมันเกียร์ไปแลกเปลี่ยนความร้อนกับกับน้ำหล่อเย็นนะครับน้ำหล่อเย็นร้อน น้ำมันเกียร์ก็ร้อนพอน้ำมันเกียร์ร้อนแผ่นคลัตช์ก็ร่อนเกียร์ก็อายุการใช้งานสั้นลงนะครับ คันนี้คันนี้ติดออยเกียร์แยกมาเรียบร้อยละแล้วเป็นออยเกียร์แบบตัดระบบน้ำออกนะครับเนี่ยเริ่มเริ่มค่ำละโค้งก็จะเป็นอย่างเงี้ยตลอดทาง ขาขึ้นอาจจะไม่เท่าไหร่ก็ใส่ดีเหยียบคันเร่งนะครับดูความเร็วสักนิดนึงแค่นั้นเองแต่เดี๋ยวลองมองกลับกันว่าเอ๊ะถ้าเป็นขาลง เนาะคุณสังเกตไหมคุณจะลงมายาวๆเลย ไม่มีจุดพักเลยนะโค้งไปโค้งมาอันเนี้ย ต้องใช้เกียร์นะครับใช้เกียร์ช่วยเบรก หนึ่ง สอง หนึ่ง สองเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็จุดที่ระวังเห็นไหมครับ ช่วงหักศอก จะบอกว่าตรงเนี้ยกดแตรตลอดเลยช่วงโค้งเนี่ยมุมอับอย่างเงี้ยกดแตรกดเลยครับกดกดเหมือนคนบ้าแหละแต่ไม่ได้กดแช่นะ กดบอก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 นะครับเพราะว่าคันที่สวนมาเขาจะได้รู้ ว่ามีรถสวนแล้วก็ถ้าเริ่มโพเพหน่อยก็เปิดไฟเลยครับคันที่สวนลงมาเขาเห็นแสงไฟเขาก็จะชะลอละอย่างเมื่อกี้นะครับก็ ต้องเพิ่มความระมัดระวังนิดนึง อันนี้ฝนไม่ตกก็ไม่มีอะไรถนนไม่ลื่นนะครับแต่แต่ระวังเรื่องเรื่องเบรกถ้า ถ้าขาลงนะครับถ้าวิ่งมาจากอินทนนท์เนี่ยสวนกลับมาอย่างเงี้ย แล้วคุณแช่เบรกมานะแป๊บเดียวครับไม่ไม่เกินสักห้าโค้งเบรกไหม้แน่นอนกินไม่ออกเลยนะครับใส่หนึ่งใส่สองใส่หนึ่งใส่สองลงมานะครับถ้าจะไม่ผิดอย่างตอนใช้ ซี อาร์ วี Gen สาม เครื่อง สองพัน ลงมาเนี่ย ผมใช้เกียร์ผมใช้เกียร์ L มายาวๆเลยนะครับแล้วก็พอความเร็วสูงนิดนึงก็ก็แตะเบรกหนักๆให้รถแทบหยุดแล้วก็ปล่อยไหลลงมานะครับ ก็เนี่ยรถรถจะสวนลงมานะครับ ก็อันนี้อันนี้เริ่มมืดแล้วนะครับก็ <coughs> เนาะเห็นไหมทางมันจะขึ้นต่อเนื่องยาวๆเลย กำลังเครื่องต้องดีนะครับรักษารอบเครื่องให้ได้รักษาความเร็วนะครับไม่งั้นไม่งั้นอันตรายนะครับรวมถึงขาลงขาลงมานี่แหละนะครับจุดที่อันตรายที่สุดก็คือขาลงมานะครับ เร็วเกินไปก็ไม่ได้เดี๋ยวเบรกก็ไม่อยู่แช่เบรกมาก็ไม่ได้นะครับอ้อลืมบอกเมื่อกี้รอบเครื่อง ปล่อยฟาดไปเลยครับคุณจะใส่หนึ่งใส่สองปล่อยรอบเครื่องฟาด ห้าพัน รอบก็ได้ครับรถไม่พังยืนยันนะครับ รถมันออกแบบมาละนะครับผมคันเก่าผมก็ปล่อยฟาดขีดแดงประจำ ลงเขาเนี่ยเพราะว่าเส้นนี้ผมวิ่งผมวิ่งกันแทบ เรียกว่าแทบทุกปีนะครับแล้วก็ปีหนึ่งบางทีก็สองรอบสามรอบ เอาไว้ฝึกขับรถนี่แหละนะครับจาก จากแต่ก่อนที่ วิ่งกันเส้นเนี้ยชั่วโมงหนึ่งนะครับจากอินทนนท์มาแม่แจ่มเนี่ยชั่วโมงหนึ่งระยะทางประมาณสักยี่สิบสองกิโล อันนี้เหลือวิ่งอยู่สักยี่สิบนาทีนะครับก็คือขับขับจนชำนาญแต่ต้องเป็นรถตัวเองนะถ้ารถคนอื่นก็ก็ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันเห็นไหมพอจุดมุมอับจุดนั่นถ้าเป็นเริ่มโพเพหน่อยดิฟไฟได้กระพริบไฟเลยนะครับกระพริบไฟบอกคันที่สวนมาก็จะได้ได้เห็นอ่ะอันนี้ตัดมาอีกคลิปหนึ่งมืดละค่ำละนะครับ ก็ อ่ะอันนี้ไฟหน้าก็จะจะจะขับง่ายขึ้นไม่ต้องกดไม่ต้องกดแต่แต่ว่า วิธีการวิธีการก็คือช่วงหัวโค้งหรือช่วงมุมอับเนี่ยคุณก็ดิฟไฟบอกบอกหน่อย นะครับหรือบางทีเนี่ยไฟเราอาจจะตั้งต่ำไปนิดหรือเป็นทางโค้งด้วยทางขึ้นเนินด้วย มันจะมองไม่เห็นนะครับแสงไฟมันจะต่ำก็ก็กระพริบไฟสูงช่วยหน่อยแต่ว่า อย่าไปกระพริบตอนที่มีรถสวนมาแล้วกันนะครับเนี่ยแม้พอพอขึ้นเนินก็จะเชิดสูงนิดนึง นะครับแล้วมุม เดี๋ยวมุมอับช่วงมุมอับเนี่ยช่วงหัวโค้งเนี่ยคุณก็กระพริบไฟนิดนึงคันที่สวนมาเขาเห็นไฟปุ๊บเขาก็จะเขาก็จะเบรกอันเนี้ยช่วงใกล้ๆจะบอกว่าเป็นช่วงใกล้ๆออกจากอินทนนท์ละ ถนนจะแคบลงนะครับช่วงใกล้ถึงด่านสองถนนจะแคบคุณสังเกตว่าจากเมื่อกี้กว้างๆเลยอันเนี้ยไหลทางแทบไม่มีละแล้วก็ถ้าคุณเจอฝนนะครับปลายตุลาปลายตุลาหรือ กันยาตุลาเนี่ย ยังมีฝนอยู่อาจจะเจอฝนหรือพฤศจิอาจจะมีฝนหลงฤดูมาถนนตรงนี้จะบอกว่าลื่นมากนะครับอ่ะและระวังหลุมด้วย นะครับถนนตรงนี้ลื่นมากแล้วก็ผมมาทีไรผมจะเจอรถลงข้างทางประจำนะครับตรงนี้ต้องต้องระวังอ่ะเห็นไหมออกออกด่านสองของอินทนนท์ละ นะครับ ก็ถึงตรงนี้ก็เลี้ยวขวาลงอินทนนท์พอออกอินทนนท์แล้วเนี่ยจะบอกว่า ถ้าคนขับบ่อยก็จะบอกว่ามันแทบไม่มีอะไรละ นะครับ ก็ตรงนี้ถ้าใครจะไปแม่แจ่มก็แจ้งพี่เจ้าหน้าที่ได้ครับว่า ถ้ามาจากเชียงใหม่เนาะขึ้นมาอินทนนท์จะไปแม่แจ่มก็แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ครับว่าผมจะไปไปแม่แจ่มครับก็ไม่ต้องเสียค่าค่าบัตรค่าผ่านทางเขาก็ปล่อยผ่านนะครับ เนาะอินทนนท์ก็จะมีจริงๆไฟก็ ไฟก็ไม่ตลอดเนาะเนี่ย ก็ไม่ได้มีไฟแต่ว่าถนนเขากว้างเรียบแล้วก็โค้งค่อนข้างลับ นะครับก็ จากด่านสองจริงๆไม่มีอะไรนะครับมีไม่ยากๆมันจะอยู่อยู่อยู่ข้างบนตรงแถวแถวพระธาตุนะครับอันนี้ก็ไปไปเรื่อยๆแล้วครับขับสบายๆนะครับแต่นี้ยังฟ้ายังไม่มืดยังไม่มืดสนิท นะครับก็ในภาพในภาพยังเป็นยุคก่อนที่มีทั้ง จี พี เอส Garmin มีทั้ง Google Map ทั้งสองแผนที่เลยอ๋ออีกอันหนึ่งที่เทคนิคในการขับรถที่ช่วยคุณได้ก็คือ เปิด map ครับเปิด Google Map เปิด Map เลยแล้ว ข้างหน้าเอ้ยอย่างข้างหน้าเนี่ยเอ้ยโค้งแคบแค่ไหนคุณเหลือบตามองดูแมปหน่อยคุณจะเห็นเลยว่าอ๋อข้างหน้าแผนที่มันโค้งเยอะแฮะมันโค้งหักศอกแฮะฉะนั้น เราเบา หรือข้างหน้าเฮ้ยโค้งกว้างไม่เป็นไรอันนั้นใส่ได้นะครับแผนที่มันช่วยได้ เราอาจจะบอกว่าเฮ้ยผมขับประจำแล้วแต่ว่าบางทีมันก็ลืมกันได้นะครับฉะนั้นวิธีการขับรถผมผมวิ่งทางไกลหรือวิ่งทางไม่คุ้นผมเปิดแมปตลอดนะครับอย่างน้อยๆก็ดูดูสภาพข้างหน้าเราประเมินสถานการณ์โค้งข้างหน้าจากแมปประเมิน ประสิทธิภาพของรถเราแล้วเราก็จะได้ ขับเข้าโค้งได้อย่างปลอดภัยอ่ะอันเนี้ยค่อนข้างมืดละ นะครับ ก็ รู้สึกตอนนั้นรถยังยังไม่ได้ติดตัวปรับสูงต่ำไฟหน้าจากภายในรถ นะครับมันก็ถ้าถ้าติดก็จะเปิดเปิดยกให้สูงกว่านี้อีกนิดนึงมันก็จะมองได้ได้ยาวๆนะครับ ก็ คันนี้รถ รถ Honda City พันเทอร์โบ นะครับ ทำทำช่วงล่างทำเบรกมาแต่ว่าตอนนั้นก็เบรกยังไม่ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่กลับไปก็ก็มีไหม้แต่ไม่ไม่ได้ไหม้เส้นนี้นะไหม้จากช่วงดอยแม่อูคอลงมานะครับเพราะทำเพราะทำเวลาด้วยผมกลัวหลุดออกมาจากด่านสองได้ หลังพระอาทิตย์ตกเมื่อกี้ก็เฉียดเฉียดแหละนะครับ ก็ประมาณนี้ครับอินทนนท์ไม่ยากละเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยผ่านถ้าสายขับรถเที่ยวนะครับน่าจะเคยผ่านมาก็ประมาณนี้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เดี๋ยวจะใกล้ถึงฤดูท่องเที่ยวช่วงปลายปลายปีละนะครับก็ เป็นเป็นข้อมูลแล้วกันนะครับก็วันนี้ลากัน เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คราวหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ลาเท่านี้ครับสวัสดีครับ